แป้ง จะไปไหนแป้ง เหรอ อ้าวแม่ลูกคู่นี้จะไปไหนเนาะ
เมืองหิมะ
จะไปเที่ยวเมืองหิมะเหรอ พอดีหรือเปล่าลูก
พอดีไหม
เอา
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
ใส่กันใหญ่เลย ข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยโอ้ใส่บ่ได้วะ ติดพุง เอ้า ทุ่งเท่าคือคู่น้อยแต่วะ
พ่อเปลี่ยนไหม
มัน free size พ่อ
เอ้ย
คิดถึงชาด้าเลย
คิดถึงชาด้าเลย คิดถึงทำไม เอ้า ข้างซ้ายใช่ไหม โอ้ สี่สิบ จะกัดกันยังไง โอ้เท่แต่ว่า ไปเฮืองเฮียเด้อพี่น้อง
เตรียมตัวออกเดินทางได้
โอเคครับ